โอเคนะครับ ในวิดีโอ ฉบับนี้นะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการสร้าง project ใน Netbean IDE นะครับ เพื่อให้สามารถที่จะ เขียนนะครับแอปพลิเคชันใน Yii Framework ของเราได้นะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ create project เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์ ตัวนี้มานะครับ เป็น my app ที่อยู่ใน dwamp www แล้วก็ project my app ของเรานะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะสร้าง project ใน NetBeans นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คลิก นะครับ คลิกขวาแล้วก็ new project นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ติดตั้ง PHP application ที่เป็น plugin เสริมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะ ไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็เลือกตัวที่เป็น PHP application with existing source นะครับ ก็ next นะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ แล้วก็ browse นะครับ ไปที่ my app นะครับ my app โอเค open นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้อยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ finish เลยนะครับ finish เลย โอเคนะครับ เราก็จะได้ my app ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็รันไฟล์ index ขึ้นมา เปิดไฟล์ index ขึ้นมาให้เราอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกใช้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ ขั้นตอน ถัดมานะครับ เราให้เราทำการ include part ในส่วนของ ที่เป็น framework เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ property นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ add folder นะครับ ซึ่งก่อนหน้าเราได้วาง ตัว framework เราไว้ใน WAMP แล้วก็ สร้างโฟลเดอร์ Yii ขึ้นมานะครับ เราก็ browse ไปที่โฟลเดอร์ framework นะครับ แล้วกด open นะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดโอเคนะครับ เพื่อที่จะ include นะครับ โครงสร้าง คลาสอะไรต่างๆเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเวลาที่เราสร้าง project สร้างแอปนะครับ มันจะมี auto complete ขึ้นมาให้เรานะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองทดสอบนะครับ ลองเปิดดูในส่วนของ controller นะครับ site controller นะฮะ เราก็จะเห็นหน้าตาลักษณะนี้ ลองทดสอบสร้างฟังก์ชันนะฮะ พิมพ์ว่า public นะมันก็จะมี auto complete ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็คลิก กด enter เลือกได้นะครับ นะฮะฟังก์ชันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็เลือก action hello นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือ ข้อดีนะครับของ IDE ตัวนี้นะครับ นี้ก็เป็น overview นะครับให้เราได้ทราบนะครับในเรื่องของการสร้าง project ใหม่นะครับ โดยใช้ Netbean IDE นะครับ โดยเลือกจาก โฟลเดอร์ project ที่เราได้ create ขึ้นจาก Yii Generator ตัวที่เป็น Yii C นะครับ โอเคนะครับ ก็ติดตามในวิดีโอถัดไปนะครับ